เป็นเสียงจากหน่วยประชาสัมพันธ์นะครับ ที่เดินทางมาจากโรงเรียนตอกเส้นสีไพรนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ มาวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่เราได้มาทำการเปิดบูธตอกเส้น
จากใกล้
ณ วัดทับกระดานนะครับ ซึ่งอยู่ในตั้งอยู่ในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นศาสตร์ตอกเส้นนะครับ ที่ได้รับการยอมรับจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แก้อะไรได้บ้างนะครับศาสตร์การตอกเส้นก็จะมีแค่เขาเรียกว่าแก้ยี่สิบห้าอาการนะ มีอาการปวดหัวไมเกรนนะครับ อาการปวดคอบ่าไหล่สะบักจม ออฟฟิศซินโดรมนะครับสำหรับ บุคคลผู้ทำงานในออฟฟิศหรือว่า เขาจะเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมนะ อาการยกแขนไม่ขึ้น หรือว่า นิ้วล็อกมือชา อาการนิ้วล็อกอย่างเช่น ช่างตัดผม ที่ใช้มือบ่อยๆเนาะ ช่างตัดผมเป็นต้นก็จะเกิดอาการนิ้วล็อก นิ้วล็อกมือชาบางทีนอนตื่นขึ้นมาก็มีอาการรวมแล้วประมาณยี่สิบห้าอาการเนาะยี่สิบห้าอาการซึ่ง ถือว่าไม่ใช่โรคนะครับเป็นเพียงอาการที่เกิดขึ้นนะครับ สามารถที่จะแก้ไขได้โดยการ ตอกเส้นนะครับ ด้วยศาสตร์ตอกเส้นสีไพรนะครับ ที่ได้รับการยอมรับจากกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยที่พวกเราได้มาเจอกันนะครับ อ่าไม่ใช่เจอกันได้ง่ายๆนะครับนานทีปีหนนะชาเท้าชานะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกนะครับ อาการก้มหลังไม่ลงข้อเข่าเสื่อมเข่าพลิกเข่าแพลงนะครับยังนั่งยองๆไม่ได้ หรืออาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นเหล่านี้นะครับ